วันนี้เราจะไปเที่ยวเขตเมืองเก่าของมิวนิก ถือเป็นโบสถ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่แบบ detail ตาแตกมาก โอ้ยตรงนี้สวยมาก ตรงนี้สวยมาก โอ เอ็ม จี มันสวยมากเลยทุกคนดูนี่ ดูนี่จ้า โอ้ Good morning ครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเข้าเมืองมิวนิกนะฮะ เมื่อคืนเดินทางมาจากอัมสเตอร์ดัมนะฮะ ตอนขึ้นรถเนี่ยวุ่นวายหายประแดกมากเลยครับ ตั๋วที่จอง reserve ที่นั่งขึ้นมานะฮะ ปรากฏว่าไม่มีเลขที่นั่งเว้ย แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีก็คือแชร์ที่นั่งกันนะฮะ เราเตรียมถึงมิวนิกแล้วก็ขนของลงไปโฮสเทลกัน bye ฮัลโหล สุดท้ายก็มาถึงมิวนิกแล้วนะฮะทุกคน ดู Central Station ของเมืองมิวนิกนะฮะทุกคน เช้านี้คนก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลย มีรถไฟจอดรอไปต่อเต็มเลย ตอนนี้เรากำลังจะ ไปที่โฮสเทลนะฮะ เพื่อไปเช็คอินนะฮะ เวลาอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมากขนาดนี้เนาะ ก็ต้องระวังระวังกระเป๋ากันไว้นะฮะ ก็ต้อง save ตัวเองพอสมควร เมื่อกี้ก็เพิ่งลากับเพื่อนคนเยอรมันที่อยู่บนรถเนาะ ก็ขอบคุณเขาแบบแทบจะกราบตีนเลยค่ะ ว่าขอบคุณที่ช่วยเหลือนะจ๊ะ ไม่งั้นเมื่อคืนเนี่ยอีนี้อาจจะไปโผล่อยู่ไหนคะ ไปโผล่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เพราะว่ารถแม่งไม่จอดในสถานีที่จะต้องเปลี่ยนนะฮะ วันนี้นะฮะตอนเช้า โฮสเทลเนี่ยเขากำหนดให้เช็คอินตอนบ่ายสามนะฮะ เนี่ยมันเพิ่งประมาณแปดโมงเอง ดูอากาศข้างนอกนะฮะเดินออกมานอกสถานีแล้ว นี่เพิ่งแปดโมงเองไม่รู้เขาจะให้เราฝากกระเป๋าได้ก่อนไหมอาจจะแบบเออขอเข้าห้องน้ำแล้วก็นั่งหายใจพักเหนื่อยสักนิดนึง แล้วอาจจะไปเดินชมเมือง แล้วก็นั่งวางแผนว่าวันนี้จะไปเที่ยวอะไรกัน แล้วค่อยมาเช็คอินที่โรงแรมอีกทีนะฮะ แต่นะตอนนี้ก็คือเหนื่อยมาก เพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย เพราะว่าหนึ่งคืออีดอกระแวงว่าเราจะนั่งเลยสถานีไหมกลัวต่างๆนานาก็เลย นอนไม่ค่อยหลับ วันนี้เนี่ยอาจจะหาจังหวะที่จะนอนอีกทีหนึ่งนะฮะว่าเราจะได้นอนกันช่วงไหน ไม่แน่นะ ที่ไหนมี museum เย็นๆก็ไปนั่งหลับอยู่นั่นก็ได้เนาะสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ฟินแหละ ว่าแต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้แปรงฟันจ้า แต่ว่าได้ล้างหน้ามานิดหน่อยนะฮะในห้องน้ำของรถไฟ ส่วนเรื่องฟันนั้นก็อมขี้ฟันไปเที่ยวต่อเลยจ้ะ บาย
เรามาส่องห้องน้ำบนรถไฟของเนเธอร์แลนด์กันจ้า ในนี้จะมีชักโครกทำธุระหนักเบานะฮะ พื้นที่นี้ปลอดบุหรี่ อ่างล้างมือมีทั้งน้ำอุ่นและน้ำเย็นให้ใช้นะครับ ทางการรถไฟมีสติกเกอร์แนะนำการใช้งานแปะไว้ แต่ความน่ารักอยู่ที่อักษรเบรลซึ่งใส่ใจสวัสดิภาพของผู้พิการทางสายตาครับ ในนี้มีทิชชู่เช็ดมือเช็ดหน้าให้ใช้ฟรี และยังมีถุงพลาสติกไว้สำหรับทิ้งผ้าอนามัย หรือแพมเพิร์สด้วยนะครับ หลังทำธุระอย่าลืมกดปุ่มชำระโถชักโครกทุกครั้ง เรื่องความสะอาดสะดวกสบายให้คะแนนเต็มสิบเลยจ้าแม่
Morning ครับทุกคน หลังจากที่เราได้เช็คอินนะฮะโฮสเทล อุ้ยเดี๋ยวผิดยังไม่ได้เช็คอินค่ะ แค่เอากระเป๋ามาฝากเขาเฉยๆนะฮะ เพราะว่าเขาจะให้เช็คอินตอนบ่ายสามเนาะเรานอนอยู่ที่ Jaeger Hostel นะฮะ ก็เป็นโฮสเทลที่ราคาไม่แพงนะครับ ลงรถไฟมาปุ๊บมาแต่เช้าเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่มีที่จะไว้กระเป๋า เขาก็เลยมีป้ายบอกว่าโอเค ถ้าอยู่จะฝากกระเป๋านะ มันจะมีล็อกเกอร์ตรงนี้ตรงนี้เป็นแผนผังให้เข้าไปเลย เราก็จัดการ วางกระเป๋าแล้วก็ล็อกกุญแจอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าห้องน้ำไปแปรงฟันนิดหน่อย แล้วก็ออกมาลุยต่อเลย เพราะว่าเราเลือกพักโฮสเทลนี้นะฮะ เพราะว่ามันอยู่กลางย่านท่องเที่ยวเลย สามารถเดินไปได้ใกล้ๆทั้งหมด แล้วก็ที่สำคัญคือ อยู่ตรงสถานีมิวนิกเซ็นทรัลนะฮะ ห่างแค่ประมาณ สองร้อย เมตรเองเนี่ยฮะ เป็นสถานีรถไฟกลางนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งรถรางวิ่งผ่านนะครับ แล้วก็เมโทรใต้ดินนะฮะ รวมไปถึงรถไฟทุกรูปแบบนะฮะ ยกเว้นเครื่องบินนะจ๊ะอยู่ ด้วยความแก่นๆเนาะไม่อยากเสียเวลา เช้านี้ถ้ายังไม่ได้เช็คอินแล้วก็เราก็ออกไปเลยจ้าไปเที่ยวนะฮะ พอเรา search ดูเนี่ยวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ที่ใกล้ๆก่อนเนาะเพื่อจะกลับมาเช็คอินได้ประมาณบ่ายสามนะฮะ คือเป็นเขตเมืองเก่านะฮะของมิวนิกซึ่งก็จะมีสถาปัตยกรรมมีพระราชวังโบราณอะไรต่างๆนะครับ ให้เก็บแต้มไปก่อนสำหรับวันแรก ตอนนี้กำลังดุ่มๆเดาๆเดินมานะฮะ เพราะว่ายังไม่ได้เปิด จี พี เอส แบบเต็มรูปแบบนะฮะ เดาๆมั่วๆไปก่อนสำหรับเช้าวันแรกนะครับ รถอะไรต่างๆ ถ้ามีโอกาสค่อยขึ้น เพราะว่าตอนนี้เราไปเที่ยวใกล้ๆก่อน เอาให้ชินเมืองคุ้นเมืองไปก่อน เรามีเวลาสามวันอยู่ที่นี่นะฮะ แต่เมื่อกี้แบบแอบเปิดสถานที่ท่องเที่ยวที่ตัวเอง mark ไว้เนาะสำหรับเมืองนี้ ฮัลโหลแม่ สามสิบที่ เที่ยวยังไงคะ จะเที่ยวไหวไหมเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อประสบการณ์ชีวิตนะฮะ ก็ สามสิบ ที่ สิบห้า ที่ก็เก่งละ แต่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าในโอทาวเนี่ยมันจะมีที่แบบติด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 กันเนี่ยหลายที่ก็ไม่น่ายากนะฮะ วันแรกก็น่าจะเก็บได้ประมาณ สี่ถึงห้า ที่แหละเนาะ เดินมาเรื่อยๆก็จะมาเจอโรงแรมโซฟิเทล อลังเด้อโซฟิเทลที่นี่น่ะ อ่า ถึงไหนแล้วเนาะ อุ๊ย แอบเดินมาถูกด้วย ถูกปะวะ เดี๋ยวนะ ขอดู จี พี เอส ก่อนทุกคน ทุกคนเมื่อกี้แอบมั่นหน้ามั่นโหนกมากเลยนะฮะ ว่าเดินมาถูกทาง ฮัลโหลสวนทางจ้า เดินหันหน้ามาตรงไหนให้หันหลังกลับไปตรงนั้นเลยจ้ะ นี่แหละฮะ รสชาติของการผจญภัย บางที จี พี เอส มันก็ไม่ได้หมุนทิศทางตามเราเป๊ะๆเนาะ เหมือนมันลิงก์ไม่ทันตามที่เราเดินจริงอะไม่ real time ขนาดนั้น เนี่ยฮะ บรรยากาศยามเช้าหน้าสถานีรถไฟกลางของที่มิวนิกนะฮะ เรามามีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ คนที่นี่เนี่ย นอกจากชื่อมิวนิกแล้วเขาจะเรียกที่นี่ว่า München นะครับ เราก็เลยเอ้าเหรอ München หมายถึงชื่อมิวนิกเหรอเขาก็บอกใช่ ถ้าคนเยอรมันถ้าพูดคำว่ามิวนิกเขาจะงงๆ ถ้าพูด München เนี่ยเขาจะแบบเออใช่คือที่นี่แหละ เราก็ไม่รู้ว่า München แปลว่าอะไรเนาะ แต่มันก็มี München อยู่หลายเมืองเนาะ เท่าที่เคยได้ยินก็เมินเช่นกัดบัตปะ ไม่รู้มี München อีก หรือเปล่าอะฮะ เช้านี้ยังไม่ได้มีกาแฟตกถึงท้องเลย หากาแฟกินก่อน เอ้ยพิซซ่า มีร้านพิซซ่านะฮะ อยู่ที่หน้าสถานีกลาง แต่ไม่ได้อยากอาหารฝรั่งเลยอะตอนนี้ ไม่ได้อยากอะไรชีสๆนมเนย ไม่ได้อยากอาหารอิตาลีหรือแม้แต่ตุรกี เพราะว่า <sighs> เลี่ยน แม่เลี่ยนมาก นี่ดูสีเสื้อวันนี้นะฮะ สดใสปะ ตัดกับสีท้องฟ้านะฮะ วันนี้อากาศอุ่นๆนะครับ ไม่เย็นเลยแหละ คาดว่าถ้ากลางวันเนี่ย แดดคงร้อนจัดนะ มีตายค่ะแม่วันนี้ สู้เนาะ เรามีเวลาแค่สามวัน เก็บพอยต์ให้ครบจ้า แล้วก็อย่าลืมเก็บผู้ด้วย เมืองนี้นะ เพิ่งออนไลน์ Tinder เมื่อกี้นี่เด้งปึ้งปังปึ้งปังเลยจ้า แล้วเดี๋ยวเราไปชม ภาพระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงโอทาวนะครับ ว่าถนนหนทางบ้านเมืองเขาเป็นยังไงบ้าง เช้าวันนี้ไม่รู้เป็นไงนะฮะ ถนนหนทางเต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้าง เหมือนเขากำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงถนนหนทางนะครับ ทางเข้าตรงไหนเดี๋ยวดู จี พี เอส กัน จี พี เอส บอกให้เราเลี้ยวขวาเหรอ ลองเลี้ยวขวาไปตามนางสิ แปลกเหมือนกันนะฮะ ที่นี่เยอรมันเนาะ แต่ว่าไฟจราจรสำหรับเดินข้ามถนนเนี้ยบางอันก็แบบว่าไม่ติดฮะ หรือพังอะไรอย่างเงี้ย แล้วนี่ต้องเดินไปทางไหนวะ ออกแนวมาอยู่เกาะกลางถนนงงๆนะฮะ แต่อยากไปถ่ายรูปก่อนน้ำพุก่อนนะ ไปหาน้ำพุก่อนนะทุกคน พอน้ำพุมันดึงดูดเราก่อนอย่างอื่น จริงๆมันจะเป็นคนละทิศกับอีประตูนั่นเลยนะทุกคน ประตูที่เป็นประตูทางเข้าเมืองเก่าอะฮะ และแล้วเราก็มาถึงที่นี่แล้วจ้าทุกคน ในที่สุดเช้านี้เราก็รอดตายแล้วจ้ะ มีคาเฟอีนเข้าเส้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่เลย กาแฟหน้าเงือก กาแฟหน้าเงือกนะฮะ อยู่แถวน้ำพุพอดี คือมีความรู้สึกว่าวันนี้อย่าเพิ่งทดลองอะไรแปลกๆเลย เพราะว่าคิวเที่ยวเยอะ อะไรที่คุ้นเคยก็จับจับหยิบหยิบกินกินไปก่อนนะฮะ เรากำลังเดินเข้ามาในซุ้มประตูอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าเข้าถูกทางแล้วป่ะ ระหว่างเราเดินผ่านซุ้มประตูนะฮะ เราก็เจอการทารุณกรรมนะฮะ เด็กๆ สงสัยน้องทำงานไม่ดีน้องเลยถูกตรึงไว้ตรงนั้น เดินผ่านซุ้มประตูมานะฮะทุกคนมันก็จะเป็นเหมือนเป็นย่านขายของแบรนด์เนมของที่นี่ฮะ ก็จะเจอแบรนด์อยู่หลายแบรนด์เลยนะฮะ ในย่านนี้นะฮะที่เป็นย่านช้อปปิ้งก่อนที่จะถึงตัวเมืองเก่าอะฮะ ไม่รู้ว่าโครงสร้างเก่าไหมแต่เหมือน touch up ด้านหน้าใหม่ น่าจะมีเก่าบ้างใหม่บ้างแหละ อันนี้ใหม่ชัวร์กำลังก่อสร้างพิพิธภัณฑ์หรือห้างก็ไม่รู้ อ๋อ สร้างที่พักของ Airbnb เหรอ ตัวนี้ก็ไม่รู้ใหม่หรือเก่า น่าจะเก่าแหละ ใหม่คงไม่ลง detail มากขนาดนี้ ก็จะมีอาคารเก่านะครับ กับอาคารยุคใหม่เนี่ยแทรกกันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นจุดเป็นจุด และเราก็มาถึงตรงจุดที่น่าจะเป็นประตูทางเข้าแล้วครับ มุมนี้สวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวจะพากันเข้าไปดูมุมนี้กันนะครับ ทุกคนชอบเนี่ยฮะประติมากรรมที่อยู่ด้านหน้านะครับ จะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ปราบมารนะครับ สวยมากเลยอะแล้วที่รูปปั้นต่างๆนะครับ กับหน้าบานคิ้วต่างๆเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นเป็นเน็ตครอบไว้อยู่ น่าจะเกี่ยวข้องกับแบบการที่น้องนกนะฮะอาจจะขึ้นไปอึใส่นะฮะและทำให้เขาทำความสะอาดยาก ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้มันมีเน็ตมีตาราง แต่โดยภาพรวมก็ยังสวยอยู่ฮะไม่รู้ว่าข้างในโบสถ์เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าได้ยินเสียงเมื่อกี้เหมือนน่าจะมีพิธีอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเราไปสะเลาะสะและดูกันเนาะ โบสถ์นี้นะฮะชื่อโบสถ์เซนต์ไมเคิลนะครับ ก็จะมีเวลาทำการต่างๆของเขานะครับ ว่าเข้าชมได้ตอนไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะฮะอืมทุกคน ไม่ธรรมดาเด้อ บรรยากาศอลังมากแม่ ถือเป็น โบสถ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่แบบ detail ตาแตกมากฮะ ตอนนี้ก็เหมือนเขาก็มีการทำพิธีอะไรบางอย่าง แต่นักท่องเที่ยวก็อยู่เต็มเลยนะครับทุกคน มาถ่ายรูปบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวยังไงยินขอเก็บภาพไปให้ทุกคนดูนะครับ พยายามจะเก็บ detail ให้มากที่สุดนะฮะ ให้เหมือนมาเที่ยวด้วยกันเด้อ สำหรับประวัตินะครับ ทุกคนสามารถเข้าไป search ดูได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่มาถึงที่นี่ปุ๊บเขาก็จะมีนี่เลย น่าจะเป็นไกด์มือถือนะครับ ให้เราเข้าไปในนี้โดยใช้สมาร์ทโฟนของเรานะครับ เข้าไปในเว็บไซต์ฟรีนะครับ เขาก็จะเหมือนมี คำพูดมีคำอธิบายต่างๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไรนะครับ มากสุดก็คงจะมีเยอรมันกับอังกฤษอะไรเงี้ยฮะ ตรงนี้ก็เหมือนจะขายเป็นโปสการ์ดมั้งครับ น่าจะประมาณ ห้าสิบ เซนต์ ตัวนี้เป็น สาม ยูโร น่าจะเป็นเหมือนคำอธิบายเกี่ยวกับโบสถ์นะฮะ ประวัติโบสถ์ แล้วก็มีภาพต่างๆภายในเนาะ อ่า เนี่ย หน้ากลางสวยเลย ก็เป็นเหมือนกับรายได้ที่จะช่วยในการดูแลโบสถ์แห่งนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังพอมีเวลาเนาะ เขาก็จะมีเหมือนห้องใต้ดินนะครับ ที่จะเป็นสุสานของผู้ที่ก่อสร้างบ้านของราชวงศ์บาวาเรียนของเยอรมันฮะ นี่ทางเข้าหลุมฝังศพก็จะอยู่นี่ ตรงนี้นะฮะเขาจะมีเวลาเข้านะครับ แล้วก็คิดค่าเข้าอยู่ สาม ยูโร วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ แต่ว่าเขาไม่เปิดนะฮะตามตาราง เนี่ยฮะ ทางลงก็จะเป็นประตูนี้ แอบลึกลับเนาะ น่าสนใจดีฮะ แต่วันนี้เขาไม่เปิดนะครับ อยู่แถวหน้าประลัมพิธีเลย ตอนนี้เราก็เดินมาข้างๆโบสถ์เซนต์ไมเคิลนะครับ เราก็มาเจอเหมือนน่าจะเป็นตลาดมั้ง เป็นอาคารเก่านะฮะ ย่านฝั่งข้างๆนะครับ ก็จะเป็นร้านรวงนะครับ ที่ขายสินค้าต่างๆ พวกแบรนด์เนมสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีร้านรวงแปลกๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนขายไปป์นะครับทุกคน อันนี้น่าจะเป็นกลุ่มของยาสูบต่างๆนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นกลุ่มของของที่ระลึกนะครับ ร้านนี้ กรรไกรนี่คือของที่ระลึกเหรอวะ คืองง อ๋อ นาฬิกา ใช้ได้จริงปะเนี่ย อุ้ยอันนี้น่ารัก ตุ๊กตาน้อยทุกคน ชอบเนี่ยเนี่ย ชอบเต้นระบำ ร้านนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับ ไม่รู้เขาเปิดเวลาไหนกัน แล้วก็มีแอนนาเบลอยู่สองตัวนะครับข้างใน อืมอ๋ออันนี้น่ารัก น่าจะเป็นเหมือนกาน้ำอะฮะ ก็ดูเป็นของ local ดีนะฮะ ดูเป็นของเหมือนแบบของฝากผู้ใหญ่อะไรเงี้ยฮะ ถ้าเป็นวัยรุ่นเขาก็ไม่รู้จะฝากกันทำไมนะฮะ เป็นงานของฝากที่เป็นเอกลักษณ์ดีนะฮะ มาแต่ละเมืองก็ควรจะซื้ออะไรที่เป็นเอกลักษณ์ไปฝากกันเนาะ ไม่ใช่ซื้อของที่แบบที่ไหนก็หาได้อะไรเงี้ยฮะ มันก็จะไม่ค่อยพิเศษเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันเสื้อผ้าของห้างที่อยู่แถวนี้นะครับ ซึ่งก็ยังไม่เปิด ฮัลโหล you เปิดกันกี่โมงคะ เอ้า ลืม ลืม you ว่าประเทศนี้เนี่ยวันอาทิตย์เขาปิดกันทุกอย่างจ้า ก็ยังว่าอยู่สู่คือปิดร้านกัน จะมีแค่บางร้านนะครับที่ยังเปิดอยู่นะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็น chain ของเมืองนอกอะแอบตกใจว่าทำไมปิดเนาะ เออ ร้านรวงก็เหมือนไม่ได้เจ๊งนะ แต่ไม่ใช่จ้าวันอาทิตย์ อีนี้หลงลืมวันอีกแล้ว ร้านนี้มีความเก๋นะทุกคน เป็นร้านขายหมวกอะน่ารักเชียวป้ายร้านก็น่ารัก ไม่รู้ใช่ป้ายร้านเขาหรือเปล่า นี่เขาก็มีคอลเลกชันหมวกนะฮะ ก็ดีเนาะขายหมวกในย่านท่องเที่ยว แต่น่าจะเป็นงานผลิตโรงงานนะฮะ ไม่ใช่งาน handmade อ่า โอ้ย ตรงนี้สวยมาก ตรงนี้สวยมาก ทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในประตูนี้กันแล้วนะฮะ โบสถ์นี้นะฮะ มีชื่อว่า Frauenkirche นะครับ หน้าตาโบสถ์ก็จะเป็นแบบนี้ อลังการงานสร้างอีกแล้วครับท่าน โอ้ย สูงแบบเหยียดขึ้นไปถึงข้างบนเลย แล้วผู้คนก็เข้าไปถ่ายรูปเยอะเลยนะฮะทุกคน ตรงแถวแถวลานตรงด้านหน้าโบสถ์นะครับ ก็จะมีเหมือนเป็นจุดนั่งพักผ่อนนั่งเล่นนะครับทุกคน แล้วก็จะมีเหมือนน้ำพุน้อยประดับประดานะฮะ ก็นั่งชมโบสถ์ชมวิหารกันไปนะฮะ ทุกคนฮะ บริเวณหน้าโบสถ์นะฮะ เขาก็จะมีเหมือนประติมากรรมที่เป็นผังนะครับ ของบริเวณเมืองเก่านี้ให้ดูว่าเอ๊ะเราอยู่ตรงไหนแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะครับ นี่โบสถ์หอคอยคู่นะฮะ อยู่ข้างบนนี้ แล้วก็เขาจะมีอักษรเบรลให้คนตาบอดรูปด้วยฮะ เนี่ย อืม เข้าใจใส่รายละเอียดจริงๆอ่ะ แล้วก็จะมีผังในส่วนต่างๆนะฮะ ว่าในเมืองเก่าเนี่ยมีตรงไหนบ้าง อันไหนเป็นพระราชวังอะไรเงี้ยฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นพระราชวังเนาะ ดูจากขนาดดีจังเลยอ่ะ ทำเป็นทองเหลือง แล้วไว้ outdoor เนาะ กลางแจ้ง คนก็สามารถจับรูปคำลายได้หมดเลยอะไรเงี้ย ไม่มีเสื่อมสลายนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปดูกันนะฮะ ว่าโบสถ์ Frauenkirche ข้างในเนี่ยมีอะไรกัน สาย love งานศิลป์ love สถาปัตยกรรมอย่างเราเนี่ยอย่าพลาดนะจ๊ะ ไปกันเลย ทุกคนฮะสำหรับใครที่เป็นคริสเตียนนะครับไขข้อข้องใจให้หน่อยได้ไหมฮะว่าทำไม บรรดาข้างๆโบสถ์นะครับตลอดแนวเนี่ยเขาจะต้องมีรั้วครับผมเหมือนกับเป็นพื้นที่ที่เขาจะเข้าไปทำพิธีอะไรบางอย่างเนี่ย มีจุดเทียนมีเก้าอี้มีเหมือนที่ให้คุกเข่าสวดมนต์อะไรเงี้ยครับ แต่ยินจะเห็นในหลายโบสถ์หลายวิหารเลยนะครับที่เป็นแบบนี้หรือว่าเขาจะสงวนพื้นที่ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยครับไม่ให้ก้าวเข้าไปในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์มั้งฮะ โบสถ์หลายๆแห่งที่นี่นะฮะจะมีชั้นใต้ดินกันนะครับทุกคน และที่นี่ก็มี ชั้นใต้ดินนะครับก็น่าจะมีไว้ประกอบ อ่าศาสนพิธีภายในโบสถ์อะไรเงี้ยฮะซึ่งน่าจะเป็นพิธีสำคัญหรือเปล่าอันนี้ ยินก็ไม่มีความรู้นะครับทุกคนแต่ก็โบสถ์นี้นะเดินไปนะจะมีความเย็นแล้วก็มีกลิ่นหอมตลอดเวลาไม่รู้หอมอะไรแล้วข้างในนะฮะก็จะมีเหมือนเป็นกลุ่มควันจางๆหมอกจางๆเนาะเวลาแสงลอดออกมาแล้วก็เห็นเป็นลำแสงรู้สึกถึงความแบบ ขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะฮะเดี๋ยวหลังจากเราพาชมโบสถ์แห่งนี้แล้วเราน่าจะออกไปชมอย่างอื่นกันบ้างนะฮะ ไปดูเมืองเก่าคลาสสิกของที่นี่กัน ทุกคนได้ยินเสียงระฆังโบสถ์ไหมฮะ ไม่รู้โบสถ์ไหนอ่ะที่นี่โบสถ์หลายแห่งมากเลยอ่ะสมัยก่อนถ้าบ้านอยู่แถวนี้เนาะอยู่ในชุมชนแถวนี้ที่มีโบสถ์เนี่ยคงจะได้ยินเสียงโบสถ์ตีระฆังแบบเป็นเวลานี้อยู่เรื่อยๆแน่ๆเลย แล้วถ้าในเวลาเดียวกันแล้วเขาตีพร้อมกันนี่เสียงมันจะกังวานทั้งเมืองขนาดไหนเนาะ ก็โบสถ์นี้น่าจะเก่ามากนะฮะดูจากแบบจารึกด้านหลังนะฮะที่เขาใช้ตกแต่งผนังนะครับก็มีความแบบ ผุกร่อนไปตามกาลเวลานะฮะนี่น่าจะเป็นจักรยานให้เช่านะฮะสำหรับที่นี่ประมาณว่าเช่าปุ๊บมีรหัสให้กดนะฮะแล้วก็สแกน คิว อาร์ code เพื่อจ่ายอะไรประมาณนี้เคยถามนะฮะเขาบอกว่าจักรยานให้เช่าแบบนี้เนี่ย เอาไปทิ้งไว้ที่ไหนก็ได้นะฮะเพราะเขาติด จี พี เอส อยู่ในจักรยานแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีการไปเก็บเอาเองก็เจ๋งดีนะฮะแต่บ้านเราเนี่ยน่าจะถูกขโมยไปมากกว่าแล้วก็เอาไปถอด จี พี เอส อันนี้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ ทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในภาวะที่เดินมั่วซั่วนะฮะไม่ได้วางแผนอะไรเลยไม่ได้ดูผังอะไรกับเขาเลยตอนนี้คือลืมผังไปเลยจ้าอ่าแล้วเราก็มาถึงอีกที่หนึ่งนะฮะ ทุกคนดู โอ้ อาคารนี้นะฮะที่เราเดินเข้ามาเจอเนี่ยน่าจะเป็นโรงแรมนะฮะแต่น่าจะเหมือนโรงแรมเนี่ยซื้อมาจากอาคารเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็จะมีร้านค้าต่างๆขายของที่ระลึกขายเสื้อผ้าให้นักท่องเที่ยวนะฮะเอ๊ะทำไมมีเสียงระฆังข้างในก็เลยงงว่ามันเป็นโรงแรมหรือเป็นอะไรกันแน่เพราะข้างบนมันก็แบ่งซอยเป็นห้องเป็นห้องครับเลยพยายามสังเกตดูอยู่ อ๋อตัวนี้น่าจะเป็นโรงแรมแหละเดินทะลุเข้ามานะทุกคน อืมน่าจะเป็นโรงแรมเนาะกลุ่มของโรงแรมกลุ่มของร้านอาหารนะฮะน่าจะแพงแหละ หรูหราหมาเห่าของแท้เลยทุกคน มื้อหนึ่งเท่าไหร่เนี้ยไม่กล้ากินเลยในอาคารที่แบบสวยขนาดนี้เนาะแล้วก็เป็นโรงแรมแล้วก็มี ร้านค้าด้านล่างตรงกลางก็จะเป็นหย่อมที่โล่งแล้วก็มีร้านอาหารนั่งกิน outdoor นะครับบ่ธรรมดาเด้อเนี่ยฮะโซนนี้นะฮะ ก็จะเป็นร้านค้าต่างๆนะครับขายอะไรกันบ้างเนี่ยอ๋ออันนี้ขายหนังสือนะฮะอ๋ออันนี้ขายน้ำหอมเหรอยี่ห้อโรจานะฮะ ส่วนฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นร้านอาหารนะฮะทุกคนก็นั่งดื่มเบียร์ชมวิวดูคนเดินไปเดินมานะครับตรงนี้ก็น่าจะใกล้กับอะไรที่เขาเรียกว่าจัตุรัส Marienplatz หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ เอ็ม จี มันสวยมากเลยทุกคนดูนี่ดูนี่จ้า ดูนี่ดูวิวก่อนโอ้ ลักษณะการออกแบบนี่อย่างกับออกมาจากในเทพนิยายนะสีมีความแบบเป็นพาสเทลนะฮะและแล้วเราก็มาอยู่นี่แหละจ้า จัตุรัส Marienplatz นะครับ จัตุรัสเนี่ยจะหมายถึงที่ที่คนมารวมกันตั้งแต่ในอดีตนะครับเป็นศูนย์กลางการคมนาคมนะครับการค้าขาย มีตลาดมีห้างสรรพสินค้าหรือ ในสมัยก่อนก็จะเป็นเหมือนที่ว่าการอำเภออ่าที่ว่าการเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีจัตุรัสให้คนแบบเขาเรียกว่ามาซุมแซวมาทำกิจกรรมประจำเมืองกันฮะ ตอนนี้เดินไปเดินมาใน Marienplatz นะฮะแล้วปวดฉี่มาก แต่ถ้าจะกลับไปที่โฮสเทลเพื่อไปเช็คอินก็แบบยังเหลือเวลาตั้งชั่วโมงครึ่งกว่าจะได้เช็คอิน อีกอย่างก็อยากหาอะไรกินแถวนี้ แล้วก็เดินเที่ยวต่ออีกหน่อยนะฮะ ให้ถึงเวลาเราค่อยเข้าไป พยายามหาห้องน้ำในตามจุดต่างๆนะครับ สุดท้ายแล้วทางรอดคือนี่จ้า ห้องน้ำใน subway ใต้ดินนะฮะ คือทางรอดเดียวของเราจ้า แต่สุดท้ายแล้วว่าไม่รู้ว่าห้องน้ำ subway จะคิดเท่าไหร่นะฮะ
A few moments later.
เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับทุกคนรีวิวห้องน้ำนะฮะสมราคาครับ ราคาของเขาคือ หกสิบ เซนต์ตีก็ประมาณ ยี่สิบ บาทไทยฮะคือสะอาดสะอาดมีแม่บ้านทำความสะอาดตลอดเวลานะครับแล้วก็ไม่เห็นความสกปรกเลยอะแล้วเขาก็ใช้ระบบตัดบัตรหรือใช้เหรียญหยอดนะฮะก็ถือว่าถ้าใครได้มาแถว Marienplatz นะฮะแถวย่านเมืองเก่าในมิวนิกนะฮะทางรอดแรกนะฮะที่จะเข้าห้องน้ำนะฮะเวลาปวดฉี่หรือปวดอึก็คือหารถไฟใต้ดินหรือ metro นะฮะแล้วทุกคนจะอยู่รอดได้จ้า ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของเล่นนะครับแต่ว่าเราจะยังไม่ deep กันในตอนนี้นะฮะเราจะพาเดินสำรวจเมืองเก่าก่อนนะครับเพราะว่าในบริเวณนี้เนี่ยมีที่ให้เข้าชมเข้าเที่ยวเนี่ยหลายจุดอยู่เพราะว่าจะมีทั้ง museum ทั้งโบสถ์ต่างๆนะฮะเราเก็บโบสถ์ไปแล้วสองโบสถ์นะครับเหลือแต่ว่าเราจะใช้เวลากับ museum อะไรแถวนี้อีกเท่าที่ดูจากแผนที่ก็มี museum อยู่น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าจุดนะครับแถวนี้หรืออาจจะมีมากกว่านั้นตอนนี้เราพาเที่ยวชมเมืองกันก่อนเนาะเก็บภาพกันก่อนแล้วเราค่อยมาเจาะลึกๆๆๆๆๆๆๆกันอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ออกมาจากโบสถ์ด้านหลังนี้แล้วนะฮะ โบสถ์ไฮริสกายนะฮะซึ่งเป็นโบสถ์ที่ดูข้างนอกเหมือนจะมินิมอลมากเลยนะครับดูเรียบๆแต่ข้างในนี้แบบหรูหราอลังการมากนะฮะการเล่นบัวเล่นคิ้วงานปั้นงานแกะสลักนี่เพียบแล้วก็ สีข้างในจะเป็นโทนพาสเทลนะฮะทำไมโบสถ์ที่นี่ถึงมาตั้งรวมกันแล้วก็สวยทุกอันขนาดนี้อ่ะสวยทุกหลังเลยอ่ะนี่ยังไม่ทันจะเดินพ้นเลยนะฮะจากโบสถ์เฮลิชไตน์นะครับมาเจอโบสถ์นี้ต่อจ้าโบสถ์เซนต์ปีเตอร์ อ่ามุมนี้สวยทุกคน โบสถ์เซนต์ปีเตอร์ที่อยู่ด้านหลังนะฮะเป็นโบสถ์ที่จะต้องเสียค่าเข้านะครับในการเข้าเพราะว่าเป็นโบสถ์ที่ เก่าแก่ที่สุดในมิวนิกนะครับเขาบอกแล้วก็เป็นที่เก็บโครงกระดูกของนักบุญที่ชื่อเซนต์มุนดิต้านะครับซึ่งวิธีการเก็บโครงกระดูกของเขาก็คือเขาเอาโครงกระดูกที่แห้งแล้วนะฮะมาประดับตกแต่งด้วยพลอยรอบเลยครับเป็นเครื่องประดับรอบตัวนะฮะแขนขาอะไรเงี้ยเป็นชุดนะฮะอ่าก็เป็นสิ่งที่ unseen อย่างหนึ่งนะครับของที่นี่ถ้าสมมุติทุกคนไต่ขึ้นไปบนยอดหอคอยนะฮะจะได้เห็นแบบวิวพาโนรามานะครับของเมืองเก่าโซนรอบๆจัตุรัส Marienplatz ฮะแต่นี่คิดว่าหลังจากที่ไปปีนหอคอยมหาวิหารเมืองโคโลนไปแล้วนะฮะก็มีความรู้สึกว่าเหนื่อยอ่อนที่จะปีนอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยไปเดินดูราคาตั๋ว ไม่ได้ถูกนะห้ายูโรของมหาวิหารโคโลนเนี่ยเก้ายูโรแต่อลังการงานสร้างมากด้วยขนาดด้วยอะไรต่างๆเนี้ยก็เลยยังชั่งใจอยู่ฮะว่าจะเข้าไปดีไหมถ้าพูดถึงว่าวิวพาโนรามาเนาะเราว่าหอคอยที่สูงอย่างโคโลนเนี่ยน่าจะอลังการกว่าเห็นได้ทั้งเมืองมากกว่า ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ตอนนี้คือเมื่อยขาแล้วก็ขี้เกียจขึ้นมาก เดี๋ยวขอชั่งใจก่อนฮะถ้าวันไหนมีเวลาว่างหรือว่ามีเวลาเหลือเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นไปให้ได้นะฮะแต่ถ้าเรายังเก็บแต้มสถานที่สำคัญอื่นๆไม่ครบเราก็คงบาย